สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาปีหนึ่งทุกคนนะคะ ทาง Microsoft Teams วันนี้โอ้เรามีหลายช่องทางมากนะคะ
เริ่มจากผมก่อนเนาะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสนุติอัศวะเรืองสุขนะครับ
อาจารย์ชลิดาเสน่ห์เมืองนะคะ จากศูนย์ภาษาของเรานะคะ ก็คือสำนักวิทยาบริการนั่นเองนะคะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์แล้วก็ได้รู้วิธีการเรียนรู้ด้วยตนเองไปเพื่อใช้ในอนาคตนะคะ ก็ขอให้ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีอีกครั้งนะคะ ขอให้เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีช่วงหนึ่งของนักศึกษาทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็คงจะมอบเวทีนี้ให้กับทางผู้จัดนะครับรวมไปถึง MC นะครับสวยๆนะครับทั้ง 3 ท่านเอง รวมไปถึงท่านอาจารย์วิทยากรที่กรุณานะครับ มาให้ความรู้นะครับ ในส่วนของทักษะด้านภาษาอังกฤษ แล้วก็ทักษะดิจิตอลทั้งสองทักษะเลยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า พวกเราจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะครับขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. How are you? สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ค่ะ ตอนนี้ข้อสองนะ พูดถึงเราใช้ present simple พูดถึง habits habits ก็คือว่า หนูชอบหรือไม่ชอบอะไร นะ หนูชอบหรือไม่ชอบอะไร เช่น มีคำว่า like I like เช่นในตัวอย่างนี้ I like English.
อังคณาอังคณา สะกดผิดหนึ่งตัวพิมพ์มาใหม่ได้ไหมอ๋อเนี่ยมีคนถูกแล้วนะครับคุณหนึ่งคุณหนึ่ง
ต่อมาครับ พอมีคำว่าสิทธิปั๊บเราก็จะรู้จักคำว่าเสรีภาพนะครับ แต่ว่า ถ้าเรื่องความคิดสร้างสรรค์ยังไงก็ต้องพึ่งคน เพราะ AI ยังต้องพึ่งข้อมูลนะครับจากมนุษย์นั่นเองนะครับ แสดงว่าเราไม่ต้องกลัว AI นะครับ
คะ ตัวที่ 2 ค่ะ
เรายัง
non commercial หรือ NC นะคะ ซึ่งก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือวงกลมแล้วก็รูปเหรียญขีดค่านะคะ เหรียญดอลลาร์เนาะ
เนี่ยเรามีกฎหมายฉบับใหม่ด้วยนะที่จะนำมาเข้ามาบังคับใช้ในมหาวิทยาลัยเรานะคะ ซึ่งตัว
Learning by Cooking เข้าครัวทำอาหารฝึกสื่อสารภาษาอังกฤษ เพื่อให้ผู้คนทั่วโลกนะคะ เข้าถึงและเข้าใจเมนูการทำอาหารของเรามากยิ่งขึ้น ภาษาอังกฤษจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ Cooking Video ของคุณดูน่าสนใจค่ะ
ปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่า ยุคนี้เป็นยุคของการนำเสนอค่ะ และแน่นอนนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่มีความมั่นใจในการที่จะเป็นผู้นำเสนอที่ดี รายวิชา